ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ชื่อว่า Ama No Hashidate ค่ะ
อะไรนะขออีกทีหนึ่ง
Ama No Hashidate
เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมกายพูดสิ
เหมือนเดิม
อามาโนอาชิอาเต
เย้
<laughs> เก่งจังเลยตรงนี้เรามาทำอะไรกัน
มาดูชมวิวกันค่ะใช่
อ๋อเขาว่ากันว่าข้างบนนะมันเป็นจุดชมวิวที่แบบสวยที่สุด
ที่สวยอันดับ1 ใน
1 ใน 3ของญี่ปุ่นเลยนะเราจะมาดูเขาเรียกว่าเป็นสะพานเนาะสะพานสู่สวงสวรรค์
3 ของญี่ปุ่นเล ย ใช่สะพานสู่
ภาษาอังกฤษก็คืออะไรนะ Bridge to Heaven เนาะก็
ได้ค่ะ
ดูเดี๋ยวไปดูกันว่าสวยไม่สวยยังไง
ได้ ใช่พร้อมยังคะ
โอเค ไปเลย
ตามมา
1 2 3โดดเย้ <laughs> One more one more นะดู
วันนี้นะคะ ชื่อวัดชิออนจิ Temple ค่ะ
โอ้สวยเนาะวัดเนี้ย
คือสวยมากเพราะว่ามีแบบต้นสนเล็กๆอยู่ข้างในอ่ะ แล้ววันนี้เราขอบอกว่าอากาศดีมากค่ะ
อ๋อ อากาศดีมากโอ้ยมีโคมไฟแดงด้วย มาแตะถึงไหม มาแตะถึงไหมโอ้ยแตะถึงนะ <laughs> วัดนี้สวยมากเลยดูสิ ดูด้านในสิโอ้
นี่นะคะเขาห้อยพัดจิ๋วๆไว้เต็มเลยอ่ะไม่รู้ว่ามีความหมายว่ายังไงนะ
เขาห้อยไว้ทำอะไรไม่รู้เนาะ
แต่ว่า
น่ารักดี
น่ารักมากเลยแอนว่านะ มันคงคล้ายๆเป็นคำอวยพรที่เขาแบบขอพรอธิษฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค โอเค โอ้ไปตีระฆังกันไหมตรงนู้นน่ะ ตีระฆังกันนะ กายไปตีระฆังเร็ว
เขาก็หลังจากเราไหว้พระขอพรอธิษฐานข้างในเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาสั่นกระดิ่ง
โอ้ เอาให้ดูบ้าง เอากายทำไหม
โอเค
โอ้ได้ไหม ไม่เห็นมีเสียงเลยอ่ะฮะ
แล้วก็พนมมือ
ไหนขออีกทีนึงโอ้โห โอ้โห
ไป
เอ้เขาแจก
นี่เขาแจกคาวบี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรา
เท่าที่หาข้อมูลมาคือจะมีเหยี่ยวมานะมากินครับ
ใช่เดี๋ยวเราล่องเรือกัน รีบแล้วเวลาเรือนี่ตรงเวลามากๆเลย
เราต้องวิ่งอย่างเดียว
ใช่ป๊าป๊า
บายบาย
เรือออกแล้วนะคะ
ล่องเรือกัน มือเลยแอนเอายื่นมือเร็วตรงนี้นะเขาให้แจกข้าวเกรียบมาให้เหยี่ยวกินเอาละยื่นเลยยื่นเลยบินมาเลยบินมาเลยมากินแล้ว
เร็ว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 
มาเร็วมาเร็ว โอ้ นี่นะจะมีเหยี่ยวมากิน ข้าวเกรียบนะเนี่ยโอ้เต็มเลย มาไหมมาไหม มาเร็วมาเร็วมาเก็บเร็ว เก็บจากน้ำอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้มันเก็บจากน้ำ
เก็บจากน้ำไง เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยมากินกับมือเลยเอาเร็วเร็ว โอ้ยมาใกล้ๆเลย กายยื่นมือเดี๋ยวลงได้ไหม แอนเร็ว
เอาเยอะๆเอาเยอะๆ
เอามาเยอะๆอ่ะตอนนี้นะหยิบเยอะๆแล้วเอาเร็ว มาแล้วมาแล้วโอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอา มาโอ้โหเพียบเลยอ่ะ มันบินมาไม่ถึงเอาโอ้มาเต็มเลย ไม่ได้อ่ะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้ไหม เอาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วมาแล้วมาแล้ว เอาเร็วมาแล้วมาแล้วเอายืนในมันหน่อยเร็วแอน ไม่มาแล้วที อ่ะ มาแล้วมาแล้วเหยี่ยวเหยี่ยวเหยี่ยวตัวนี้เหยี่ยว โอ้ยแบบเยอะมากเลย เยอะมากเลย ทำไมมันไม่กินอ่ะแอนวะ โอ้สนุกมากเลยโอ้ มาแล้วมาแล้ว ได้ไหมได้ไหม โอ้ เจ็บเหรอ โอ้ โชว์มาเลยเหรอ โอ้ ได้ไหมได้ไหมโอ้ ฮะสดจากญี่ปุ่นเลย เรากำลังล่องเรือ ที่เรียก โอ้ <laughs> กินจากมือเลยนะ โอ้โห bye bye นะนกโอ้สนุกจังเลย ว้าวโอ้น่ารักจังเลยเป็นตัวมาสคอตของเมืองนี้
เป็นมาสคอตของเมืองนี้ใช่ค่ะ
โอเคไปต่อจ้า โอ้โห วัดนี้สวยจังเลย
วัดสวยมาก
น่าจะไม่ใช่วัดน่าจะเป็นศาลเจ้า
ใช่ค่ะเป็นเขาเรียกว่าเนี่ยเสาโทริอิ
เนาะตรงนี้ จะเป็น โทริอิแล้วก็วัดเนี้ยจะเป็นทางขึ้นที่จะไปจุดชมวิวอ่ะไปกันเลยดีกว่า
จุดชมวิวใช่ค่ะเดี๋ยวเราขึ้น cable car กันไปนะคะ
ไปเลยไปเลย
มาวิ่งกายวิ่งกันหนึ่ง สอง
โอ้โหโอ้โห <laughs> ก่อนเข้าศาลเจ้านะตามประเพณีเลย
อ๋อต้องล้างมือล้างหน้าบ้วนปากด้วยนะ
ล้างมือล้างมือล้าง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหกายพอแล้วเอาลาดมือลาดมือ
เขาบ้วนปากด้วยอะเราไม่กล้าบ้วนอะ
โอ้ อ๋อ <laughs> อ๋อสนุ จังเลยอ่ะ อ่า
Cable car มาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะนั่งคันนี้เหรอ
ใช่แล้วนั่งขึ้นไปชมวิวบนเขา
อ๋อ ชื่อว่าอะไรนะ คาซามัตสึใช่ไหม
มัตสึสวนคาสามัตสึ
โอเค มาแล้วคนเต็มลำเลยเฮ้ยคนเต็มคันเลย เดี๋ยวเราก็
มันแหงนหลังด้วยนะเนี่ย
โอ้แงนเลยเหรอ กาย ไหวไหม ไหวเหรอ กลัวไหม ไม่กลัวเหรอ
อ๋อตอนนี้มันแหงนอยู่เธอเห็นไหมมันเอียงเอียงใช่ไหมแต่พอขึ้นไปมันก็จะพอดีเพราะว่าข้างบน
อ๋อเอียง อ๋อมันทดจากทางโน้นไป
ทางนี้เนาะ
ทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะชมวิวกันนะตรงนี้เนี่ย ไปแล้ว บ๊ายบาย
ดีงาม
กายเสียวไส้ไหมกาย ไม่เสียวไส้เหรอชอบไหม
ใช่ไหม
ชอบไหม
ชอบไหมครับ
ฮะ รถไฟขึ้นแล้วนะ สวยมากเลย วิวมองเห็นป่ะเนาะ ค่อยๆขึ้นไปแล้ว อ๋อ ตรงนี้สวยมากเลย เป็นไง
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนคามามัตสึเรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกว่าวิวดีงามเลยตรงนี้เรียกว่าแบบ
อ๋อซึ่งตรงนี้มีจุด
Bridge of Heaven นะคะคือแบบ
อ๋อ
สะพานสู่สวงสวรรค์โหชื่อแบบสุดยอดอลังการมาก
ซึ่งเขาว่ากันว่านะอันนี้เนี่ยเป็นวิวที่สวยที่สุดหนึ่งติด1
สวยที่สุด 1ใน 3 ของญี่ปุ่นเลยซึ่งมันก็สวยจริงๆอ่ะคือแบบว่าอลังการจริงๆตรงนี้เนี่ยเหมือนแบบ
ใน 3 ของญี่ปุ่นเลยทีเดียวสวยจริงๆอ่ะ สวยมากสวยมาก
เป็นเกาะเป็นทางที่เชื่อมต่อ
มัน
สองเกาะเลย
ไม่มีใครสร้างด้วยนะมันเกิดจากธรรมชาตินะ
จริงเหรอ
เกิดจากธรรมชาติเนี่ย้
โอ
ที่เชื่อมกันเนี่ย
สุดๆไปเลย
สุดยอดเลย ตรงนี้เขาบอกว่า ให้ก้มหน้ามอง
ขา
จากวังขานะ พร้อม
เดี๋ยวมัดผมแป๊บนึง
กายเดี๋ยวต้องกายก้มลงไประหว่างวางขานะคะแล้วก็ดูนะเตรียมตัว
กางขาก่อนกางขาก่อน
กางกว้างๆอ้าว1 2 3โอ้ เป็นยังไงเอ่ยเป็นยังไงเอ่ย อ๋อเป็นไงเป็นไงทำไมต้องก้มหน้าไม่รู้นะ
ไม่รู้แต่
แล้วมันสวยขึ้นไหมอ่ะ
โอเคนะ
โอเคสวยขึ้นเหรอ
ไม่ได้ขนาดนั้นวะ
อ๋อ
เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นแล้วเป็นไงมั่งอะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ <laughs> เลย เย้ ว่าไง เขาบอกว่าตรงนี้ต่างหากใช่ไหมเมื่อกี้ก้มผิดที่ อันนี้ต้องก้มดูลอดวางขา
แล้วค่ะ
เอาเลย
ต้อง
หนึ่ง
ห่างๆนะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
เป็นไง
สวยจ
สวยจริงเหรอต้องตรงนี้ใช่ไหม กายลุกขึ้นมาดิเป็นไงสวยไหม ฮะ
ทำไมสวยแบบเหนื่อย
สวย สวยแบบเหนื่อยๆไม่ดูแล้วนะ นี่เป็นไง วิวเป็นอย่างนี้ <laughs> ถามว่าสวยไหมก็สวยอะแต่ว่าไม่ก้มก็สวยเหมือนกัน
ๆมึนไหม มึนไหม ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นวงแหวนแห่งความ
ตรงนู้นน่ะเหรอตรงนู้นเหรอ
ใช่สีเงินเงินนะคะเขาบอกว่าให้เราล่อนแผ่นอันนี้ไปตรงกลางคือถ้าใครล่อนทะลุเนี่ยก็จะแบบได้พรอันประเสริฐเลิศเลอ
อ๋อ กายลองดูดิกายไปใกล้ๆก่อนกายไปใกล้ๆก่อนไปใกล้ๆก่อน ไปใกล้ๆก่อนนะ
คืออย่าคาดหวังอะไรกับคนที่ได้การกีฬานะคะ
<laughs> หนึ่งสองแล้วโอ้ย
โอ้ยเก่งจังเลย
เป็นไง เอาตามมาบ้างอ่ะ โอ้ รอดไหม
ไม่รอด
เอาอีกทีหนึ่ง
หนึ่งสอง
โอ้ยไม่เห็น เดี๋ยวตาป๊าป๊าบ้างนะพออินจะโยนแล้วเตรียมตัวนะ ต่ำไปเยอะเลย
ว้าย
<laughs> มีอีกไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วอ่ะเขาบอกว่าถ้าใครแบบว่าโยนลอดห่วงนี้ได้ก็คือให้อธิษฐานได
ไม่มีแล้วเหรอ โอเค้แล้วก็จะฉลาดใช่ไหมแต่เราโยนไม่ผ่านแต่ว่าเราโง่
แล้วก็จะสำเร็จใช่
วิวสวยมาก จากตรงนี้เนี่ย โอ้โหมันเนียนเลยอ่ะ สุดยอด
มาญี่ปุ่น
ของกายอีกแล้วกินไอติมอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห
ถือดีๆถือดีๆถือบนบนหน่อยถือจับบนบนจับบนบนจับบนบนโอเค
เดี๋ยวระวังหกนะ อ่ะ โอ้เอาไม่ใช่โกโคนนี้เหรอของกายอ่ะอันเนี้ย
อันนี้ของมาม่าเองอันนี้ของมาเอง
<laughs> โอ้ ตายแล้วเอาอร่อยไหมอร่อย อืม
ตอนนี้นะคะเราอยู่นะหมู่บ้านเล็กๆน่ารักเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะคะชื่อหมู่บ้านฟุนายะค่ะคือต้องบอกว่าคือจะเป็นแบบ
วิวสวยมาก
เหมือนบ้านริมน้ำริมทะเลอะไรเงี้ยแล้วก็มีโรงจอดเรืออยู่ใต้ถุนบ้านนะคะลองมองไปืไกลๆนะโหจะเห็นแบบว่าบ้านหน้าตาน่ารักสีสันแบบว่าไปในโทนเดียวกันหมดเลย
อืม อ ม อืม อืมสวยงามมากเลยแล้วท้องฟ้ากำลังสวยเลยเนาะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว
ใช่แล้วคือ ใช่ตอนนี้ประมาณแบบ5 โมงเย็นที่เมืองที่ญี่ปุ่นนะคะพระอาทิตย์ก็แสงเริ่มแบบว่ามาแบบ สีสวยออกท้องฟ้าชมพูชมพูนิดๆอ่ะ
สวยๆเลย ไปทำไร ฮะ
ภาษาอะไร
เอ้ยเลอน่าเกลียด เที่ยววันนี้สนุกมากเลย
ค่ะ
เพิ่งกลับถึงเรือก็มืดเลย
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนติดตามต่อไปนะ
พรุ่งนี้ไปเที่ยว ไหนนะโอ เควันนี้ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย Good night ค่ะ
bye bye ก่อนนะ bye bye
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย